กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าชายแดนของจันทบุรีเนี่ยมันมีการกระทำผิดโดยลักลอบโดยเฉพาะสินค้าโดยเฉพาะบุหรี่ซิการ์เรตเนี่ยมีมาเป็นประจำนะครับโดยการขนส่งมาทางรถยนต์ซึ่งก็มีการกวดขันจับกุมมาโดยตลอดนะครับแต่นี้เนื่องจากผู้กระทำผิดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะลักลอบจะวิ่งกลางคืนบ้างอะไรบ้างแต่นี้เราก็ต้องวางสายในการติดตามนะครับว่าเขามีการลักลอบในการนำบุหรี่เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการลักษณะของใส่กล่องเพื่อจะขายทางออนไลน์นะครับแต่แล้วก็เมื่อเราพบว่าหรือมีข้อมูลชัดเจนว่ามีการบรรทุกสินค้าเนี่ยมาทางรถยนต์ดังกล่าวทางเจ้าพนักงานก็ได้ไปซุ่มเพื่อทำการ ดักแล้วก็เรียกจากการจับกุมตรวจค้นจับกุมครับ เป็นถ้าคิดเป็นคำนวณเฉพาะไอ้เคสนี้นะครับก็เฉพาะภาษีเนี่ยนะครับ479,400 กว่าบาทนะครับแต่มูลค่าที่จะเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดเนี่ย7,192,000 กว่าบาทครับท่าน
ครับผม
ทางชายแดนที่ติดประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยในการเนื่องจากว่าในช่วงของอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนโซนเขตติดชายแดนเนี่ยระยะทางประมาณ 50-70 กิโลเมตรเนี่ยมีลักษณะของการขนเนี่ยมีทั้งใช้คนของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขนมาเป็นลักษณะกองทัพมดใช้แบกข้ามเข้ามาลักษณะสองช่วงนะท่านก็คือแบกกันมาเป็น10 คนนะครับแล้วจะ ไม่เป็นป่าละเมาะเป็นป่าที่ว่าเราไม่สามารถที่รถเข้าถึงนะครับแล้วเขาก็มาพักเอาไว้แล้วเมื่อได้เวลาของเขาที่นัดเขาก็จะเอารถเข้าไปทยอยขนออกมา
ครับก่อนอื่นก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าภายใต้การนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็หมายถึงอบายมุขทุกอย่างนะครับทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและทั้งบุหรี่เถื่อนนะครับทางนโยบายของเราก็ได้มีการ กวาดล้างจับกุมอยู่ตลอดนะครับแต่ด้วยที่ว่าการกระทำผิดของผู้ที่เห็นแก่ตัวนะครับก็พยายามจะแอบลักลอบเปิดนะครับเราเองก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะครับที่จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้น้องๆเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าได้นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเองก็ได้ไปประชุมผู้ปกครองนะครับที่โรงเรียนศรียานุสรณ์นะครับก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มระบาดหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะต้องช่วยเหลือกันนะครับ 3-4 ฝ่ายนะครับก็มีทั้งคุณครูมีทั้งเยาวชนผู้ปกครองแล้วก็ภาครัฐนะครับถ้าเราจับมือกันได้ทั้ง4ฝ่ายเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็น่าจะลดน้อยลงนะครับเพราะเนี่ยในส่วนของการปราบปรามเองก็ขอเรียนกับทุกท่านนะครับว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เรามีการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่โทษเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เราก็จับนะครับ ถึงจะเปิดอีกเราก็จับอีกนะครับ ก็จะจับไปจนกว่าเขาจะเลิกนะครับ แต่ผมก็เรียนนะครับ ว่าบางครั้งเนี่ยผู้กระทำความผิดเองก็พยายามจะหลบเลี่ยงนะครับ อย่างเช่นที่เราไปเจอนะครับ ก็ไปนะครับ ก็ไม่ตั้งของไว้ในร้านนะครับ ก็ตั้งของไว้ที่อื่นนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเราทำงานค่อนข้างยากนะครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับ ก็จะมีสายข่าวคอยสืบนะครับ แล้วก็จับนะครับ เราไม่ไว้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ